สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอแม่กาวอีกแล้วนะคะเนาะ วันนี้แม่กาวชวนกินอ่า ขนมจีน แกงเขียวหวานไก่นะคะเนาะแกงเขียวหวานไก่กินกับขนมขนมจีนแล้วกันนะคะเนาะ
วัน
ลิซ่าก็กินอ่า ข้าวกับไข่เจียวหมูสับนะคะลิซ่าหยิบมาค่ะ นะคะเนาะซ่านางก็ดูไก่ๆด้วยนะคะ มาค่ะมาแซ่บๆกับแม่กาวนะคะทำเองกินเองแซ่บเองนะคะ ชีวิตในต่างแดนนะคะเนาะแกงเขียวหวานไก่ค่ะ มาค่ะ ใช้มือเลยนะคะเนาะ อืมมาค่ะ นะคะเนาะ แซ่บๆกับแม่กาวค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะเนาะที่เยอรมันค่ะ
เอาอีกไหม เดี๋ยว เอาอีกไหม
มาค่ะ
รอก่อน
แซ่บกับแม่กาวนะคะเนาะ แกงเขียวหวานไก่ กินกับขนมจีนนะคะเนาะเข้ากันดีค่ะ อืมหกแล้ว อือฮึ
ก็มานี่ปากอันนี้
อือฮึอือฮึ
อันนี้อันนี้วัน
อือฮึ
จะตัว
ไม่เป็นไรค่ะลูก
แม่หันนี่นะสอง
ค่ะ อ่า
อัน
ให้พ่อเปิดให้ปะ
นี้
เด็กๆก็กินข้างๆไม่ไกลอะค่ะ อืม อยากกินอะไรก็ต้องทำกินเองนะคะ ชีวิตในต่างแดนนะคะเนาะ ดัดแปลงเอามากค่ะ ดัดแปลงเอานะคะเนาะ มีอันนี้ก็ใส่อันนี้ ไม่มีก็ไม่ใส่นะคะเนาะ
ว้าว อันนี้น้ำอ่ะ ทำแล้ว
ยาม นั่งนั่งใกล้ๆแม่กาวเลยค่ะ ดูการ์ตูนนะคะ ไม่กินข้าวอะ
เป็นนี่น้ำ อันนี้น้ำ
แฟนต้าค่ะ
จ้ะ
อือฮึ
ไม่เป็นไหม ไม่เป็นไหม
เมื่อกินอยู่ให้ป้าปาเปิดให้ปะ
ทำให้เป็นเป็น
โอเค โอเค มือแม่เปื้อนอยู่อะ
พ่อเป็น ไม่ได้แค่ไม่จ้า บ๊ายบาย
อันนี้กินแฟนต้า
จ้า ใช่ใช่
อ่ะ แซ่บๆกับแม่มารนะคะเนาะ แม่มารกินอะไรก็อร่อยไปหมดนะคะเนาะ ใส่แก้ว ให้พ่อเทใส่แก้วให้ อือฮึใส่แก้ว อือฮึ อ๋อ
ไม่นี่สองนี่ไม่ตอบ นี่ไม่ตอบจะมานี่จะเอาไว้ตอบ ไอ้สองนี่สอง
อืม
แ
อืม
Warte, warte.
อร่อยค่ะ
ชอบเป็นไหน
อืม
นี่ไหม
ไอซ่าแคนเทสลูกอือฮึ ยุ่งกับลูกนะคะเนาะนะคะมันแซ่บๆกับแม่มารนะคะแม่เป้งนะคะเนาะ
ถ้าอร่อยถ้าอร่อย ถ้าอร่อย
อร่อยไหม
อืม
ไม่ถ้าอร่อย
อร่อยเหรอคะ
อืมนะ
ไม่อร่อย
ค่ะ อร่อย อืม กินอะไรก็อร่อยไปหมดนะคะแม่มาร
อร่อย
อือหือ
แหละ
อร่อยลูก
อร่อย
กินเฟนต้าค่ะ เฟนต้า ทำไมสีนี้เนาะ
เอออันนี้นี่เอาอันนี้ตรงนี้
อือหือ
นี่ชอบเด่นนะไว้
อ่า อร่อยค่ะ อืม
แล้วเอาอันนี้นี่ชอบนี่ชอบใคร
แซ่บนะคะเนาะแกงเขียวหวานไก่ กินกับขนมจีนนะคะเนาะ
ฮกเกอ
ไม่เป็นไรค่ะ
Please.
เส้นขนมจีนหมดแล้วนะ เด็กๆก็ดูแก่ๆใกล้ๆไม่ไกลค่ะ แซ่บนะคะเนาะ
รู้นะ รู้นะ นี่รู้นันตะ เพราะว่าเอามา
เดี๋ยวแม่กาวขอตัวไปเติมเส้นก่อนนะคะเนาะคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะเนาะไปเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
เกียเกียเกีย
กินต่อค่ะกินต่อ